ฮัลโหลฮัลโหล
อะไร
น้ำยา
น้ำยาป่าหรือน้ำยากะทิ
ใหญ่แว่นดิน้ำยาล้างจาน
ข้าไปแล้ว
ทำไมข้ายิ่งล้างแล้วฟองมันยิ่งเยอะ
ต้องนี้ ตัวเดียวไม่พอต้องอีกสอง
น้องสามเอ็งจำตอนที่นางเป็ดแกล้งเราได้ปะ
อ๋อ ตอนไหนอะ
เอาก็คิดว่าจำได้ตอนนั้นไง
แล้วตอนนั้นมันตอนไหนล่ะ
เฮ้ยช่างมันเถอะงั้นเอาเป็นว่าเอ็งสนใจมาร่วมมือกับข้าไหม
ว่าแต่แผนเป็นไงอะ
เราจะแกล้งด้วยสิ่งนี้ นี่คืออุนจิแสนหอมอร่อย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโดนไล่ออกจากแก๊งทำไง
ก็ไล่ออกกลับไปดิจะไปยากอะไร หลบได้
เออก็ได้ตกลง แล้วไงต่ออะ
แค่นี้
วางแผนมาตั้งนานมีแค่เนี้ย
ใช่
คอยโลก
คนอะไรเนี่ยสวยเฟอร์
อุ๊ยอะไรแข็งๆอ่ะ ใครมาทิ้งน้องไว้ตรงนี้เนี่ย น้องสามแอนริ้วล้อ สิ่งนี้คืออะไร ยังจะขำกันอีก
พวกเราไม่ได้ทำนะ เอ็งไม่เคยได้ยินสุภาษิตนี้หรอกำขี้ดีกว่ากำตด
ไล่พูดแบบนี้แล้วมาเลย ถ้าไม่ได้ทำก็อย่าร้อนตัว อาการออกชัดเจน
กระไร
ออกจะปกติ
ตลกเหอะอยู่กันแค่นี้ถ้าไม่ใช่พวกเองทำแล้วใครจะทำ
อาจจะเป็นผีก็ได้
น่าคิด
ไม่ยอมรับกันใช่ไหม
หรือว่านางเป็ดมันจะปลาใส่เรา
รออะไรเอาเพนดิ
อย่าเพิ่งข้าขอเวลาอีกนิดหน่อย
เจ็ดปีไม่พออีกเหรอ
ข้าขอเพิ่มสักยี่สิบปี
อือหือยังเละไม่พอใช่ไหม
แต่วันนี้นางเป็ดต้องเละด้วยสิ่งนี้น้ำหอมกลิ่นอุนจี้
แต่ว่าข้าไม่บ้าจี้ลองดูดิ
ข้าหมายถึงอุนจี้ที่แปลว่าไม่ใช่จี้แบบนี้ แผนสำรองเริ่มได้ ฉีดเยอะๆเพื่อให้ได้อรรถรส
นี่มันอบเนยโรยเกลือชัดๆน้องสามไป
แล้วไปไหนกันหมดอ่ะ หืมแล้วนี่กินอะไรอ่ะ อี พวกเราไปดีกว่า หน่อยแน่ เดี๋ยวกลับมาก่อนนะข้าจะจัดการให้ ปุกกี้ข้ามีเรื่องให้ช่วยหน่อย
เห็นไหมคนกำลังทำงานอยู่
ฟังก่อนสิ
งั้นข้าให้เวลาเองสามวิ
เฮ้ยตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยนะ
ว่ามามีอะไร
เอ็งทำอะไรอะงานระบายสีเหรอ
ข้าหาแรงบันดาลใจก่อน
คือว่าข้าจะมาปรึกษาวิธีการแกล้งเพื่อนหน่อยอะ
ทำไมทำไมใครแกล้งเองฮะฮะฮะ
แหมอยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยนะหวังว่าข้าจะมาปรึกษาถูกคน
แน่นอนอยู่แล้วปุกกี้นักวางแผนอันดับหนึ่ง
น้องสามแอนริ้วล้อดิเอาอุนจี้มาปล่อยบนที่นอนค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้มันยอมไม่ได้นะ
เออดิควรทำยังไงดีอะปุกฝี
เฮ้ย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 ปุกกี้เว้ย ไม่ยากไม่ยากเว้ยอะไรที่อยู่รอบตัวเราเอามาแกล้งได้หมด
ยังไงอะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นเออสกอตเทป เอามาแปะเซ็นเซอร์ของเมาส์แค่นี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ว้าว genius มากไม่ผิดหวังที่มาปรึกษาเองเลยนะเนี่ย
โอ้ยปวดท้อง ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืมว่าแต่เราจะไปแกล้งสองคนนั้นยังไงดีอะพวกนั้นก็ไม่อยู่บ้านงั้นแกล้งปุกกี้ก่อนก็แล้วกัน เรานี่มันเลี่ยมจริงๆเลย อึ๊เทสก่อนว่ามันใช้ได้ไหม เมื่อเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
เอ้าเป็ดกลับไปตอนไหนนี่ ทำงานต่อดีกว่า เฮ้ยทำไมเมาส์ใช้ไม่ได้อ่ะ นั่นไง ชัดเลย นางเป็ดไปสอนเขาแกงดันโดนแกงเซงเฮ้ย เฮ้ทำงานต่อได้แล้ว No problem
นี่พวกมันให้ข้าเอาจานชามช้อนส้อมมานี่ต้องจัดเต็มแน่ๆเลยอ่ะดูออก นี่พวกเองแล้วไหนอ่ะอาหารจานหรู
นี่ไงหรูหราหมาเห่า
ถ้าเดินผ่านหน้าปากซอยหมายังเห่าเลย
หมาเห่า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 
ว้าแย่จังทำไมข้าต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
นี่คือสิ่งที่พวกข้าซื้อมาเพื่อเป็นการไถ่โทษ
ที่พวกเราแกล้งเมื่อเช้า
แต่ข้าจะให้อภัยต่อเมื่อพวกเองใส่ดอกอันนี้ด้วย
ทำไมต้องใส่ดอก
เพราะว่าน่ารักไงเข้ากับแก๊งของเรา
เพราะเราคือสามสาวสไปซี่
อะ
เพื่ออะไร
น่ารัก
กินกันเถอะไร้สาระมานานแล้ว
นี่คืออุปกรณ์
เอาจานมาเพื่อกินกับขนมและซอสเนี่ยนะ
อ่ะลุย
ซอสมะเขือเทศเพิ่มความอร่อย ว่าแต่พวกเองพนมมือกันทำไมน่ะ
ก็มะเขือเทศไง
แต่ข้าไม่ใช่พระนะ พราหมณ์
ชอน ว่าแต่ใครจะล้างอ่ะ
ใครเป็นคนเอามา
ก็ล้างสิ
ไม่น่าถาม
เอ้าทำไมมาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ
ปิกนิก
อ้าวเพื่อนลูกเหรอคะ
ค่ะ
เออแล้วข้าจะไปล้างจานที่ไหนอ่ะบ้านข้าก็ไกลจากตรงนี้ด้วย
ขอคุณแม่ขาเหอะข้าไม่เกี่ยว
คุณแม่ค่ะ
ขอล้างจานหน่อยได้ไหมคะ
คุณเพื่อนลูกขาได้สิคะตามมาตามมาไปกันค่ะคุณลูกขา
ค่ะ
นี่ยายปุกกี้ข้าขอถามอะไรหน่อยได้ป้าว่าทำไมแม่เองอะต้องสะพายกระเป๋าหลายๆใบด้วยอะ
นั่นสิ
อ๋อมันเป็นสไตล์เขา
โอเวอร์มาก
ว่าอะไรนะคะ
อ๋อคุณแม่จะไปซูเปอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่จะไปซูเปอร์ไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อใช่คุณเพื่อนลูกขาคุณแม่ฝากปุกกี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ขาไก่ ตายแล้วเด็กปุกกี้
ข้าไปแล้วนะเสร็จแล้วล็อกบ้านให้ด้วย
มาช่วยๆกัน
อ่ะสกอตไบรท์ขัด
ข้าล้างน้ำแล้วเองล่ะ
นั่งสวยๆไง
เฮ้ยเช็ดจานสิ
อืม
เอาล่ะข้าจะเปิดเพลงแล้วพวกเองห้ามชวนคุยนะพี่ไม่มีลุยดิงดองมีแต่ก่อนโต นลงนลงอะไรน้ำยา
น้ำยาป่าหรือน้ำยากะทิ
อย่าเล่นดิน้ำยาล้างจาน นวลน้องต้องน้ำตาน้องเพราะพี่อุดที่บังกะโล
เพลงอะไรเนี่ยฮะ เอ็งพูดว่าอะไรอ่ะ
เพลงอะไร
เพลงใหม่เพลงใหม่
ข้าไปแล้วทำไมข้ายิ่งล้างแล้วฟองมันยิ่งเยอะ น้องสาม จะรีบไปไหน
คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เด็กพวกนี้จะรีบไปไหนเนี่ยเราต้องแปรงฟันให้สะอาด
ไม่ไหวแล้วเว้ย คุณแม่ค่ะกลับมาแล้วเหรอฝากล้างจานด้วยนะคะ
โอ๊ยอะไรครับเนี่ยมาใช้น้ำบ้านคนอื่นแล้วยังต้องมานั่งล้างจานอีก นางแป๊ด ช่วยด้วย
ได้อยู่เปล่า วันนี้คือวันดีที่แก๊งบะหมี่มาฉลองกัน
วันอะไรอ่ะ
วันเกิดเหรอ
อืม เกิดอยากจะกิน
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
แก๊งบะหมี่แต่กินลาบน้ำตกเนี่ยนะ
ทำไมไม่ได้กินบะหมี่อ่ะ
โอ้ยก็ร้านมันปิดกินแบบนี้ไปก่อน
สวีดัตทุกคน
สวัสดี
เออ แล้วมาไงอ่ะ
ก็เดินมาดิ เมื่อกี้ข้าเห็นแก๊งนางเป็ดหน้าบ้านแวบๆด้วยนะ เหมือนจะเข้ามา
มันต้องมาแย่งกินแน่เลย
ทำไงดีอะ
ต้องเจอแบบนี้
บนล้อแค่พูดนี้กลิ่นก็ลอยมาแล้ว
เมื่อพวกนั้นกินเข้าไปต้องฟินแน่นอน ต้องนี้ ตัวเดียวไม่พอต้องอีกสอง
เพื่อนเพื่อนกินอะไรกันอ่ะ
ปาร์ตี้ลามน้ำตก
ส้วมตำ
โอ้ยส้มตำ
ก็กลิ่นมันเหมือนส้วมอ่ะ
เหม็นมากเลยอ่ะ มีปลาร้าไหมอ่ะ พวกข้าไม่กินนะ
ไม่มี ไม่ได้ใส่จริงๆ ไม่เชื่อถามอ้วนผอมดิ ปุกกี้เอาจานให้พวกมันดิ
ไง
จริงๆ
ใช่มั้ง
ใช่ดี
ถ้าพวกเองไม่กินถือว่าป๊อต
เออ ไปกันดีกว่า
เฮ้ย มันเสียศักดิ์ศรี
กินก็ได้
เริ่มจากน้องสาม
เฮ้ย หัวหน้าสั่งมา
ก็ช่างสิ ไม่ได้
มาเดี๋ยวปุกกี้ตักให้
กินได้อีก กินได้อีก
รู้ไหมน้องสามนั้นกินได้อีก
เอ้ยไม่ไหวไปแล้วเว้ย
น้องสามไปแล้วใครจะกินอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวปุกกี้ตักให้ทั้งสองเลยนะ
ไป
อ่ะ เอาไปจะได้ครบแก๊ง
ขำมาเลย มันเป็นแผนของพวกเองใช่ไหม
เฮ้ย แก๊งเดียวกัน
ว่าแต่ใครยังไม่ได้กินอ่ะ
เออ เรากลับก่อนนะพอดีย่าฝากเรื่องข้าวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราด้วย นี่ห้องตัวเองนี่หว่าทำไงดี
อืม
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร ไม่ ไม่ได้แอมหรอก
สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
ภารกิจแกล้งเพื่อน อี พี สอง
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครบ้างที่ได้กินปลาร้า อร่อยไหม
พวกเธอรู้ไหมว่ามันคือปลาอะไร
น่าจะเป็นปลาวาฬอ่ะ
ใช่
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้เลยนะครับ